อย่างปลอดภัยแต่โดยดี จุดเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่กรุงเทพคลิปนี้มีการแชร์อยู่ในเพจ Facebook อยากจะเธอแต่ใช่คุณเธอครับผมค่ะ
เดี๋ยว เอา
พอแชร์ไปเรียบร้อยผู้สื่อข่าวเราก็ได้พูดคุยกับตัว
เดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง
เอาแล้วแต่
คนขับรถเก๋งเบื้องต้นเนี่ยคุยกับ
เอาตะเกียบหน่อย
คุณจะกินหมูไม่สุกไม่มีหมู
กายบ่กินเบียร์เลยเด้อกาย
เขาบอ
โอ้
พ่อใหญ่บ่กินเลย
กว่าผมอยู่บ้านนี้มานานแล้วนะ
พ่อใหญ่มัน
แล้วหลังตรงข้ามก็เปิดเป็นเหมือนกับ
งามแรง
การมึงไปเชิญตะเกียบใช่ไหม
โอ้โห ร้านขายของ
โอ
ตะเกียบแล้ว
มีผ่านการช้อปปิ้งอย่างทำควันทำกลิ่นคือเหม็นคุ้งแล้วยังมีนิสัยอันธพาลวงจรปิดที่บริเวณหน้าบ้านจับภาพพฤติกรรมได้ชัดเจนหลัง
้ย มันสิถามไปอยู่ เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวจะเอาอัน
ชอบตั้งวงสังสรรค์กงเหล้า
นี่ ค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวค่อยเล้าใหม่ให้มัน
เปิดเพลงเสียงดังเมามายกลางถนนสนุกสนานทุกวัน
นี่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 
หนวกหูเป็นว่าเล่นชาวบ้านแถวนั้นก็รำคาญ
อ่ะ
ตัวคนขับรถเก๋งเองหนุ่มคนนี้บอกว่าวันดีคืนดีนะพี่นักข่าว
กินเลย ไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้ใครสักคน
วันดีคืนดีเพื่อนบ้านเดือดร้อนมายืนฉี่เยี่ยวรั้วบ้าน
โลกนะ
ใกล้ๆกับหน้าบ้านผมด้วย
กินสองอันเลยเรา
อันนี้กับของเกาหลีของป่า
โอ้โหเหม็นเยี่ยวเหม็นฉี่ทุกวันค่ะ
ไม่ต้อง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 
แล้วมักมีเรื่องถกเถียงกันแรงว่ากับ
แถมไส้ดูดที่อยู่กับหมอนเออ
ไม่ได้ลามปามแค่ตัวเขาซึ่งคุณพ่อของคนขับรถเก๋ง
มันจะแข็งเกเรอยู่นี่
เดี๋ยวจะ
เนี่ยอายุเยอะ70 ปีแล้วทั้งเป็นผู้สูง
เอาเปล่า
ใส่ยังไงบัดเอาใส่ให้เบิ่งแน่ใส่สี่อัน
วัยป่วยโรคเรื้อรัง
หรือเหมือนลุยปูดลุยปูดได้มันลื่นตัวนี้
แต่ก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านคนนี้มานานเหลือเกินแก้ไม่ได้สักที
ใจเลย
แล้วก็ปีนี้เพื่อนบ้านคนอื่นก็ไม่กล้าไปยุ่งเพราะว่านิสัยอันธพาล
กลัวไม่ทัน
เดี๋ยวใหญ่ลองด้นมากำลาบกระหัง
แบบนี้ ทีนี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีข้อมูลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนขับรถเก๋งหรือว่าคนเจ้าของคลิปวงจรปิดเนี่ย
ไม่
เนี่ยค่ะ
เขาเคย
ลองด้นมาซื้อ
คือแขวบอง
ไปแจ้ง
เรา
แหม่
ความไว้ที่สน.โชคชัยเพื่อที่จะเอาผิดกับผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้านคนนี้แล้วเมื่อปีที่แล้วแต่ไกล่เกลี่ยกันไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ยังก่อเหตุซ้ำอีกแบบนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจะแก้
โอ้ย
เนี่ยบอกให้ตำน้ำจิ้มไม่ตำเลย
ปัญหากันยังไงอ่ะสุดท้ายก็เลยร้องเรียนผ่านสื่อผ่านโลกออนไลน์หวังว่าจะมีคนกลางเข้าไปไกล่เกลี่ยให้ทั้งคู่เหมือนกับ
เด็กเอา มีน้ำจิ้มไหม
สยบศึกหรือว่า
จุ่มเจ้า
ซีฟู้ดอ่ะ
ไกล่เกลี่ยกันด้วยดีจะได้อยู่ร่วมกันได้นะคะ
บ่มีแล้วบ่ได้ตำ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เดี๋ยวมีความคืบหน้ารายงาน
อันนี้ก็เป็นปัญหาเพื่อนบ้าน
เห็นไปแล้ว
ให้ทราบต่อไปนะฮะก็อยาก
ค่ะ
นี่แต่น้ำจิ้มแจ่วที่แจ่วค่ะ
จะฟังว่าอีกมุมหนึ่งเขาจะว่ายังไงด้วยละกัน
ใช่ค่ะ
ในระหว่างนี้พาลงใต้ก่อนครับไปสุราษฎร์ธานีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวโขกให้แป๊บนึง
ยิงลูกบ้านตายนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งลูกบ้านคนนั้นเนี่ยจริงๆก็เป็นญาติกันครับผู้
โอ้ไม่จะทำไม่ได้อยาก
ค่ะ
ช่วยผู้ใหญ่เป็นพี่เมียของคนตายฮะน้องอู้และคุณผู้ชมครับ
อืม
เรื่องหมู
เหตุการณ์นี้ครับนายกิติกรหรือว่าในบอยอายุ31
ง่ายฮะต้ม
เออน้องว่านี่ขนมเอามาให้
โดนยิงตายที่หน้าบ้านพักในพื้นที่อำเภอพระแสงนะครับ
ขนมยัง
ไอ้กล้วย
ที่สุราษฎร์ธานี
กินเป็นบ่ไอ้มันกล้วยแหม
คนก่อเหตุก็คือนายเฉลิมศักดิ์อายุ 37 ปี
นี่ดิบักโต้หวาน
นายเฉลิมศักดิ์นี้มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นพี่เมียของคนตายครับ
เออมันกล้วย
คนตายเป็นน้องเขย
ค่ะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าอยู่กินกับผู้ตายเนี่ยมา13 ปีมีลูกกัน3 คน ก่อนหน้านี้ ผัวฉันก็เป็นคนดี
อุ้ยให้มันสุกหน่อยเถอะลุง
แต่ 4 ปีให้หลังเนี่ยหลังจากที่ผัวไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
นี่ล่ะที่เพิ่นอยากเรียนตะเกียบเขาหู
พอเมายาปั๊บสิ่งที่เขาทำก็คือทำร้ายร่างกาย
ไม่มีการ
เพื่อ
ลูกเมีย
บูลลี่ว่าหมูหมักอร่อยไม่อร่อยนะ
ทำร้ายร่างกายลูกเมีย
เออบ่ได้ยิน
หวานเจี๊ยบ
ล่าสุดเดือนที่แล้วเพิ่งจะโดนทำร้ายจนกระดูกแขนเนี่ย
ลุง
ว่า
แตกร้าวไปแล้วครับ
อ๋อนึกว่ายังไม่ได้ยินแล้ว
ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยปรากฏว่าสามีเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาแล้วรอบนี้ซื้อมาเยอะมาก
นึกว่าหมูดับไปแล้ว อีมึงเมืองผัวกูก็หลอดมากเสียมากินน้ำ
เยอะมากกว่าปกติแบบที่เขาเคยซื้อเลย
กูดีก
เอาว่าแม่นันนี่ขยะ
ใจเธอเลยกลัวไงฮะว่าโอ้โห
โอ้อีไม่อยู่
นี่ขนาดเมื่อก่อนเนี่ยเสพไม่ได้เยอะก็ยังหนักเลยนะ
มีผ่านนิดหน่อย
แล้วเมื่อคืนไปซื้อมาซะเยอะแยะเลยอะ
ไม่น่าเลยน้ำซุปอร่อยไปดูขนอ
จะหนักหรือเปล่าเลยโทรแจ้ง
ไลฟ์กันหน่อย
สามก่อน
ตำรวจ 191 ครับ แล้วระหว่างที่รอตำรวจรอ
น้ำซุปน้อยเดียวเลย
สูบมาแทน
ผู้ใหญ่บ้านมาตรวจค้นบ้าน มาพาตัวผัวตัวดีไปเนี่ยนะฮะ จู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเลยวิ่งออกมาดู
หัวตัวดีชอบชอบชอบ
พี่ชายเธอยิงผัวเธอตายแล้วฮะ
เขามีพฤติการในการทำร้ายเราคือเป็นบ่อยอยู่แล้วเวลาเสพยา
ค่ะ
คุณบอกข้างล่าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แล้ว
จะทำร้ายร่างกายลูกกันนะ
รู้สึกคนนั้น
เรื่องดีกว่าเขาพี่
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาคือเขาไม่เคยลืม
ไม่ค่ะ
ไปถูกลงทุน
ค่ะ
ที่ผ่านมาพี่ชายเคยพูดไหมว่าเอมียาไม่ได้ทำน้อง
ไม่เคยค่ะ
ค่ะแต่พออะไร
ก็คือมันมีหลายคนหลายคราวแล้ว4 ปีแล้วคือทำร้ายร่างกายเลยตลอดเลยแกแต่ละปืนตลอด
โอ้ผัวตีบางทีไม่เห็น
ในขณะที่ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่วิทูลบอกว่า ระหว่างที่กำลังเดินทางมาแล้วก็มาตรวจค้นบ้านเนี่ยนะฮะได้ยินเสียงปืนเลยรีบมาดูเห็นผู้ช่วยผู้ใหญ่อะยิงนายบอยแล้วคาดว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่ซึ่งก็มีศักดิ์เป็นพี่เมียคนตายเนี่ยคงสุดจะทนแล้วแหละเวลาน้องเขยเมายาแล้วชอบทุบตีทำร้ายน้องสาวแล้วก็หลานเขาอะ ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุครับไปสอบปากคำก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายต่อไปครับ
เมาเลยบักอันนี้อ้วน
จากเรื่องยิงนกเหินทาสยาเรื่องนี้ที่ราชบุรีค่ะลูกชายทาสยาเจอยิงเหมือนกันขอเงินไปซื้อยาเสพติดไม่ได้ด่าพ่อ
ล่วง
พ่ออดทนไม่ไหว
ว่างกัน
คือยิงค่ะมากตัดสินใจใช้ปืนออกมายิงลูกชาย
เคยเห็นไก่ไหมแล้วเวลามันจิกเหยื่อสลัดสะบัดปั๊บปั๊บเนี่ย
สาหัสนะคะ ก่อนจะมีการ
ถ้าขา
เอาเลย
นำตัวลูกชายค่ะ
ติดซื่อๆหรอก
ส่งโรงพยาบาลแล้วตัวคนก่อเหตุคือคุณพ่อ
นี่พักอยู่
อ่ะ
แท
นี่ก็มี
อ่ะเห็น
้ๆมือยิงเนี่ยก็มอบตัวแต่โดยดีในที่เกิดเหตุนี่คือสภาพจุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมภายในบ้านหลังหนึ่ง
และ ไม่หนาฉันไม่ประดิษฐ์
คือคราบ เลือดเต็มพื้นเลยแต่นี่คือสภาพคน
อะไรมันร้อน
นู่นไม่ชอบดูข่าวตรงนี้กลัว
เจ็บ ที่เจ็บสาหัสลูกชายทาสยาบ้าโดนพ่อแท้ๆยิงเพราะไปขอเงินซื้อยาบ้าไม่ได้ด่า
ปาก
เทสเตอร์เราก็เห็นอยู่ดีอะ
พ่อตีแม่พ่อปาสิ่งของอาละวาดโวยวายค่ะ
เมื่อวานกับ ฟันหัวแม่
จุดเกิดเหตุอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งพื้นที่เมืองราชบุรีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอน
เฉือนหัวแม่มาหอย
5 โมงเย็นเมื่อวานนะคะ
คนเฮาเนาะ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พอแล้วลุง
เจอคนที่โดนยิงผู้ชายคนนี้คือนายภานุวัฒน์หรือว่านายม่อนวัย 40 ปีเขาโดนยิงหลายจุดเลยนะคะ
40แล้วนะ
ทั้งที่บริเวณแขนขวา 2 นัดหน้าอกขวานัดหนึ่งลำตัวนัดหนึ่งรวมเบ็ดเสร็จร่างกายเนี่ยเบื้องต้นตรวจสอบในบริเวณจุดเกิดเหตุคือโดนยิง 4 นัดนอนจมกองเลือดอย่างที่เห็น ส่วนคนก่อเหตุคือนายเล็กค่ะพ่อแท้ๆอายุ 66 ปี
ครับ
ไอ้ยา
ทีนี้จากการสอบถามหลานสาวคนตายเนี่ยนะคะหลานสาวคนก่อเหตุไม่มีคนตายเขาเจ็บสาหัสหลานสาวคนก่อเหตุเนี่ยเขาให้การแบบนี้ค่ะ
อีหยัง
เขาบอกว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอเนี่ยได้ยินเสียงปืนปั้งดังขึ้น ก็คือเหมือนกับออกมาดูก็ปรากฏว่าโอ้โหเห็นตัวคนที่โดนยิงเนี่ยคือนายม่อนเนี่ยคือโดนยิงจนกระทั่งนอนจมกองเลือดแล้ว
ตายเลยบอก
แล้วก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้น
ใช่ครับ
ได้ยินเสียงพ่อลูกคู่นี้ทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ไม่ตาย
ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมีการเหนี่ยวไกปืนยิงกันแบบนี้
ที่แต่เขายิงดังปืนมันหาซื้อง่ายมาก
ส่วนตัวลุงเล็กมือยิงนะคะหลังเกิดเหตุ ก็มีการเหมือนกับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาอาวุธปืนเนี่ยไปหาผู้ใหญ่บ้าน
อืม
เพื่อที่จะมอบตัวกับตำรวจทันที คือไม่หลบหนีเลยอะมอบตัวทันที แล้วก็มาให้การที่โรงพักแบบนี้ ขณะเดียวกันจากการสอบถามน้องชายลุงเล็ก น้องชายมือยิงนะคะ นายแดงวัย 61 ปีเขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยคือคงทนไม่ไหวกับพฤติกรรมลูก ลูกทาสยา เสพยาติดยาอย่างหนัก อันนี้ไม่รู้ว่า 5 เม็ดเป็นเหตุหรือเปล่านะคะ แล้วลูกชายเนี่ยมีพฤติกรรมไม่ทำมาหากิน ขอเงินพ่อแม่เป็นประจำ ขอเงินไปเสพยาหน่อย พอขอไม่ได้ก็เอะอะโวยวายเขวี้ยงปาสิ่งของในบ้านกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ คืออยู่แบบนี้ก็สร้างความวุ่นวายให้กับคนในครอบครัวนะคะ
โคตรแม่
ตัวคุณลุงเองเนี่ยคือคุณแดงเนี่ยนายแดงเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือหลานเนี่ยกลายเป็นว่าตกเป็นทาสยาแล้วก็โดนพ่อตัวเองยิงแบบนี้ค่ะ
เนี่ย
เขาก็ทำลายเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็ทำอยู่หลังบ้าน
ทำไรปกติ เช้าออกเย็นก็เข้า
แต่ก็ดีว่า เขาด่าเขา ผมนอนอยู่ โคทางมีแค่ตลอดเขาข้ามเตียงแม่เตียงแตกก็ตั้งไป
อ๋อแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ทำ
เขาเดินมาดีแล้วเขาก็ พอแม่นั่นแหละพูดง่าย ถ้าพอตั้งได้ก็
เนี่ย
เงียบ ไม่น่านะ
ของลุงเล็ก
ที่ร้าน
เพราะว่า ลงมือทำร้ายลุงเล็กกับแม่ทุกวันเลยเหรอ
ก็ไม่ทุกวันหรอกวันไหนมันมีลูกมาบอกหน่อยก็วันไหนไม่มีอะไร
คุณผู้ชมคะเบื้องต้นตำรวจได้มีการคุมตัวลุงเล็กคนที่ยิงลูกชายตัวเองเนี่ยไปสอบปากคำที่โรงพักเมืองราชบุรี คือสอบปากคำเครียดหลายชั่วโมง แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูสีหน้าค่าตาลุงเล็ก ใครจะอยากยิงลูกแท้ๆลูกจากไส้ลูกในไส้เลี้ยงมากับมือ เลี้ยงด้วยเม็ดข้าวโตมาเสพยาบ้าซะอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีแววตาสีหน้าค่าตาแบบเศร้าตลอดเลยที่ยิงลูกชายตัวเองจนเจ็บสาหัสลูกทาสยา
บ่ตาย
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจได้มีการแจ้งข้อหาหนักกับลุงเล็กนะคะ
ว่าสับที่แกมีนะลูก
ในขณะที่ชาวบ้าน คุณผู้ชมรู้ไหมชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่บ้านใกล้เคียงคือรู้ว่าลุงเล็กโดนจับอ่ะ ชาวบ้านก็แบบโอ้โหรวมกลุ่มกันรวมตัวกัน แล้วก็เหมือนกับพอรู้ข่าวก็พากันมาที่โรงพักหอบเงินมา 250,000 บาท
เอามาบอกตั้ง
เป็นเงินของชาวบ้าน ชาวบ้านอยากช่วยประกันตัวลุงเล็กเพราะว่าสงสารลุงเล็ก แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการจัดหาทีมทนายความเพื่อมาช่วยไกล่เกลี่ยหรือว่ามาช่วยในการที่จะดำเนินคดีกับลุงเล็กตรงนี้ด้วยนะคะ
โคตรดีอ่ะ
คือชาวบ้านเขาก็อยากช่วยเหลือเพราะว่าสงสารลุงเล็กด้วย
เรื่องราวของยาเสพติดสุดท้ายแล้วก็เนี่ยฮะทำให้แต่ละครอบครัวก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ตายใจดี พี่มาเด้อ
พาไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญครับคุณผู้ชมและชมพู่เมื่อวานนี้ที่สุราษฎร์ธานีเมื่อตอนช่วงเช้าก็มีข่าวว่าลูกเนี่ยฆ่าแม่แล้วก็เอามีดพระเนี่ยฟันหัวแม่จนขาดแล้วก็หิ้วหัวแม่เข้าไปในสวนปาล์มตำรวจเนี่ยใช้เวลาตามจับเนี่ยพอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวไม่ยอมที่จัดง่ายๆครับ
พร้อมนะ พริกอันนี้โคตรเผ็ด พริกอันนี้โคตรเผ็ดนะ แต่ถ้าผสมซีฟู้ดไปหามันแซ่บ แซ่บปาก เสียงเต๋เนาะแม่น นี่เดี๋ยวที่ป้าพ่อยว่ามันอันนี้อันปากข้อแม่นอันเอามาห้อย
อืม ปาดคอแม่หิ้วทั่วไปหมด
โอ้ย
หิ้วหัวแม่เดินไปทั่วหมด
โอ้ย มันสมควรที่เขาเฮ็ดแบบนี้
สุดท้ายแล้วจับกุมตัวคนก่อเหตุได้นะครับชื่อณัฐพรหรือว่าชวนอายุ31ปีครับตำรวจสภ.เวียงสะ
อืม
หลอนยา
ไล่ตามจับจนเหนื่อยนะฮะเพราะว่าเขาหิ้วหัวแม่เนี่ยเข้าไปในสวนปาล์มแล้วระหว่างทางก็เอามีดพระเนี่ยฟันฉับฟันฉับไปด้วยเศษชิ้นส่วนหัวของแม่ก็ร่วงหล่นตามทางนะฮะเป็นที่อเนจอนาถใจของชาวบ้านและทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้นะครับหลังจากคุมตัวนายชวนได้แล้วเนี่ยก็ส่งตัวไปโรงพักเพื่อจะสอบปากคำแต่ตั้งแต่จับตัวได้เขาเงียบไม่ปริปากพูดใดๆเลยครับทั้งที่ก่อนหน้านั้นยังตะโกนโวยวายต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าหน้าที่นะครับ
โอ้ย ยาหมดแล้ว กลับมาทำบุญ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบ้านหลังที่เกิดเหตุไปเจอศพแม่จำปาแม่ของนายชวนนั่นแหละครับสภาพศพก็ไม่มีหัวนะฮะ ส่วนร่างกายเนี่ย ยังนุ่งเสื้อคอกระเช้าและนุ่งผ้าถุงอยู่เลยฮะสภาพคือล้มนอนตะแคงเหมือนคว่ำหน้า ส่วนลูกชายครับที่ก่อเหตุนั้นก็ หนีออกไป บ้านนี้อยู่กันทั้งหมด5คนก็คือแม่จำปากับลูกชายทั้งหมด4คนครับคนก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกคนที่
อ๋อไม่อยากด้วย
3 ก่อน
เออ
บ้านหัวแม่
เกิดเหตุเห็นว่านั่งล้อมวงกันแล้วอยู่ๆเนี่ยนะฮะลูกชาย
ได้ไหมน้ำจิ้ม
ลุกพรวดขึ้นมา
ได้ไม่ได้
เหรอ
คว้ามีดฟันฉับเลยครับ
ปรุงเอา
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้เดี๋ยวคงต้องไปไล่ตรวจสอบ
ก็ไม่ได้เค็ม
มันมีข้อมูลว่าพี่ชายคนโตของครอบครัวนี้นะฮะป่วยจิตเวช
ตัดหัวแม่กินสมอง
ในขณะที่คุณแม่จำปาเอง
ป่วย
เออ
ก็เหมือนจะมีอาการจิตเวชอ่อนๆไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์หรือไม่อย่างไร
จิตเวช
อันนี้ต้องรอตรวจสอบ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยณัฐพรหรือว่าในชวนเนี่ยเขาไปเที่ยวงานวัดมาและกินเหล้าจากนั้นพอกลับมาถึง
เอาอยู่วะ หืม
อืม
บ้านช่วงเช้าเนี่ยไปดุด่าหลานสาวซึ่งเป็นลูกของพี่ชายแม่จำปาก็เลยไม่พอใจแล้วก็ทะเลาะกัน
อี เทน้ำมันใส่นี่ โอ้ยวางก่อนก็ได้ดอกโทรศัพท์มึงอย่าสิโกรธปานนั้น
หลังจากนั้นณัฐพรหรือว่าในชวนก็ใช้มีดฟันแม่เลยครับ ตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายของณัฐพรคนก่อเหตุไม่พบนะฮะ
อืม
ทีเนี้ยไปไล่ตรวจสอบประวัติย้อนหลังมีประวัติต้องโทษคดียาเสพติดแต่ยังไม่ได้มีรายชื่อขึ้นลิสต์ลงทะเบียนว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชในมือของทางการนี่นะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกครั้งทั้งร่างกายและจิตใจว่าณัฐพรนั้นป่วยไข้
ฮ้อน
อ๋อหมากากันกินอันขวดหนึ่งจะกันอยู่ไหนนั่น
อะไรหรือไม่ แต่มีข้อมูลรายงานในเบื้องต้นนะครับว่า
แม่น
ณัฐพรมีอาการหลอนหูแว่วกระวนกระวาย
มันมักเลยชอบมาสมัครกินหลอดลง กินกันนอน
คล้ายกับอาการป่วยจิตเภท
เพราะว่า
แล้วมันเมาเลย
คือบ่ถามเพิ่นใดเด้
แต่อย่างไรก็ตามต้องรอคุณหมอตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งฮะ
เบิ่งแต่มันบ่อันนี้
กินเลย
และถ้าหากว่ามีอาการแปลกๆข้างนอก
เออไปอยู่เช้ากินจน
กินได้เมี่ยงมันเลยนะ
มาก่อนนั้น
ค่ะ
อาการเหล่านี้จะเป็นเหตุจูงใจทำให้ณัฐพรนั้นคลั่งและลงมือฆ่าแม่หรือไม่
บางอย่างจอยขี้โปหายเบิดเลย
อย่างที่บอกนะฮะคุณหมออยู่ระหว่างการตรวจวินิจฉัยยังไม่มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีในขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ญาติจะเดินทางไปรับศพ
ป้าเขาเอามันถือหัวแม่ไปแล้วมันเอามีดฟันไปนำทาง
รับร่างของคุณแม่จำปามาประกอบพิธีศาสนาต่อไป
มึงว่างเรื่องหัว
ก็คือที่บ้านหลังเห็นที่เราเห็นนั่นแหละฮะบ้านปูนที่ยังสร้างไม่เสร็จจะกลายเป็นสถานที่ตั้งศพแสดงความเสียใจด้วยครับ
มันก็เป็นแต่เขาตีนเขาอันเหยียบคอมันติล่ะก็เบิ่งติล่ะวิว
พาคุณผู้ชมไปที่เมืองคอนนครศรีธรรมราชกัน
มันก็ทำเกินไปตำรวจ
ไม่เกินไป
บ้าง คุณผู้ชมคะมีผู้หญิงอายุ
แม่
28 ปี สาวอายุ 28 ปีลูกสามนะคะ เธอมาร้องเรียนกับสื่อมวลชน เธอบอกว่าเธอโดนทหารที่เป็นญาติกัน มียศเป็นสิบเอกเป็นญาติกันนะ เข้ามาทำร้ายร่างกาย ทหารทำร้ายผู้หญิง แถมยังขู่ฆ่ายกครัวด้วย ดูหลักฐานอันที่เกิดเหตุค่ะ
มึงไม่ซื้อที่เขาปรุงมาแล้วมัน
ไอ้
ไอ้ เอามาปรุงเอง
คนไต่ ส่วนมากมีแต่ไต่เลยเนาะข่าวอ่ะ
ผัวเมียบอกมันจังไง
บ่ ญาติ ญาติ
นี่ค่ะคุณผู้ชมได้ยินค่ะ โอ้โห แล้วมีเสียงเด็กร้องจ้าเลยอ่ะ
เด็กเราแล้วเขาเอามือไปหยุมหัวผู้หญิงด้วยเหรอฉุดกระชากดึงแบบนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ โอ้โห หยุมหัวตีจากในบ้านแล้วก็มีการฉุดกระชากแล้วอยู่ที่หน้าบ้านก็ตีต่อตีซ้ำเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะหยุมหัวตบฟาดตบตบตบ
ขนาดตำรวจเด้ ไอ้ทหารนั่น เบิ่งแหน่อยู่นั่นห่างนี่
เธอมีลูก3 คน
แล้วคนถ่ายวิดีโอทำไมไม่ออกไปช่วยวะ
แล้วเธอไปดูลูก 3 คนอยู่ในบ้านเห็นเหตุการณ์ที่แม่ตัวเอง
เด็กลูกเด็กอ่ะ
โดนญาติซึ่งญาติที่เป็นผู้ชายคนนี้คือเป็น
เด็กกี่ขวบอ่ะ
ซึ่งแม่ห้ามอยู่นะ
ทหาร ตบตีทำร้ายร่างกายต่อหน้าเด็กนะคะคุณผู้ชม ไม่เกรงใจเด็กแถมทำร้ายผู้หญิงด้วย โอ้โห แบบนี้เดี๋ยวเรียกตัวเองว่าชายชาติทหารเลย ในคลิปนี้ผู้ชายเสื้อสีแดงค่ะคุณผู้ชม ตัวผู้เสียหายเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่าเขาคือทหาร เป็นญาติกันเป็นทหารยศสิบเอกเข้ามาในบ้านทำร้ายร่างกายมีการยึดโทรศัพท์มือถือปาโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ แล้วก็ต่อยไม่ยั้งหลายที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอน 9:30 นของวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา อยู่ในพื้นที่บ้านพักของเธอเองอำเภอ
เรื่องเกิดมาจากอะไรสาเหตุเกิดจากอะไร
ก็รอฟังสิ
ร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังไม่ได้ฟัง
ตัวทหารคนนี้คุณผู้ชมคะเราทราบชื่อจากตัวญาติเขา เขาคือสิบเอกชัยวัฒน์ เป็นสังกัดทหารในสังกัดค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 อันนี้ข้อมูลจากญาติบอกว่าเป็นทหารด้วยนะคะ ส่วนผู้หญิงที่โดนทำร้ายคือนางสาวกัญญารัตน์วัย 28 ปี เธอก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยจริงๆเธออยู่กับสามีนะ แล้วก็มีลูก 3 คนอยู่ในบ้านแต่ว่าสามีวันเกิดเหตุ
เอาละผัวไปใส่แบบนี้
ฟังมันจบเลย
เนี่ยออกไปทำงานค่ะ แล้วตัวคนที่เป็นสิบเอกคนนี้ก็บุกเข้ามาที่บ้าน มาทำร้ายไม่ยั้งเลย คือยังไม่ได้โอ้โหยังไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนด้วย อยู่ๆก็มาบุกมาทำร้ายแบบนี้ แถมยังขู่เธอด้วยค่ะว่า ถ้าไปแจ้งความ เดี๋ยวพวกมึงจะโดนฆ่าทั้งบ้าน ขู่ฆ่ายกครัว คุณผู้ชมทหารขู่ฆ่ายกครัวญาติตัวเองนะคะ ท ทีนี้ในคืนวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอกับสามีเนี่ยบอกโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วบ้านหลังเนี้ยนอนไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วกลัวโดนฆ่ายกครัวแบบที่มีการข่มขู่เอาไว้ก็เลยตัดสินใจหอบข้าวของหอบลูกไปอาศัยอยู่ที่บ้านญาติ ส่วนชนวนเหตุในการทำร้ายแล้วก็ขู่ฆ่ายกครัวครั้งนี้ ตัวผู้เสียหายนี่บอกว่าสิบเอกคนเนี้ยทหารที่ก่อเหตุเนี่ยไปเข้าใจว่าเธอไปด่าทอแม่ของเขาทั้งที่เธอเองก็บอกว่าไม่เคยไปด่าทอแม่ทหารนายนี้เลยนะแต่สุดท้ายทำไมถึงแบบโอ้เข้าใจผิดแบบนี้แล้วมาทำร้ายอย่างที่เห็นค่ะ
อืม มันต้องมีประเด็นได้อยากให้มันตอบประเด็นคืนได้ไง
เมเขาว่าเมเข้าใจผิดว่าหนุ่ยไปว่าเมเขาตอนแรกนะซึ่งอาทิตย์นี้หนุ่ยไม่เคยได้ว่าเมเขาเลยค่ะซึ่งอาทิตย์ไม่เคยด่ามาโอ้แล้วคนที่มาทำร้ายหนุ่ยเป็นลูกของป้าเลยแต่ตกอยู่ในบ้านของที่แต่พอออกมาตกข้างนอกเป็นนับไม่ถ้วนเลยค่ะที่หัว
ดีนะบ่มีหัวโขน
หนุ่ยเนี่ยหัวถึง9 เมตรนี่กับอ้วกประมาณ5 คนเหมือนนั้นนะ
เราไปโรงพยาบาลได้เหรอ
ตอนนั้นเป็นวันนอนเป็นวันนอนถุงโคนมา